โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผม First คนจนจัดนะครับ จะมารีวิวทุเรียนภูเขาไฟนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะรีวิวเราก็จะมาดูกล่องก่อนแพคเกจจิ้ง ทุเรียนใบปอ ทุเรียนภูเขาไฟช่วงนี้ทุเรียนกำลังมาแรง แต่ทุเรียนยี่ห้อนี้หอมมาก หอมมากจริงๆ ตอนแรกกะว่าจะรีวิวแบบเต็มรูปแบบนะครับ แต่ว่าด้วยความหอมอร่อยอร่อยของมัน มันจึงทำให้ผม
그런 거 홍콩으로
ให้เพื่อนๆเห็นได้แค่ แค่นี้นะครับ
손님을 물어와야 할 거 아니야.
เรามีเหลือแค่นี้ครับเพื่อนๆ
너 남편 하는 데가 어디야?
สิวจะเป็นไง
네 능력은?
เนี่ยครับ
그래.
กลิ่นหอมมาก
끌어모을 환경
หอมจริงๆ อันนี้จากประเทศอะไรเนี่ยเอ้ยจากจากจังหวัดอะไรเนี่ย
손가락만 빨고 있냐고.
ศรีศรีสะเกษครับ จังหวัดศรีสะเกษ
해야지.
บ้านเองนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟเดี๋ยวเรามาชิมดูครับ รสชาติเป็นไง เหมือนได้กลิ่นปากใครสักคนนะครับ หอมจริงเลยครับ
제가요, 요즘 연하남을 만나고 있거든요.
อืม
요새 고민이 있는데요.
มันนุ่มมากครับเพื่อนๆ
저희 포차에 한번 들리세요. 술 반주. 저희 포차 이모님이 고민 상담.
มันนุ่มแล้วก็มันแน่นอ่ะ เนื้อมันแน่น อันนี้ราคาสองสองเขาเรียกอะไรสองเม็ดสองเม็ดสองร้อยเก้าเก้าสิบบาท ใหญ่อันหนึ่งเล็กอันหนึ่งอร่อยครับ กินคนเดียวอิ่ม
사람들한테 나눠주는 그 거 너 밤에
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบเออสองร้อยสามสิบราคาผิดนี่ครับ
저 영업하는 거
เม็ดก็ใหญ่กำลังดีครับ แต่ว่าอร่อยเนื้อแน่นจริงครับ
술집에서 물 관리하는 거면 막 잘생긴 오빠
พอดีที่เซ็นทรัลเขามีบูธ
모아야 하는 거 아니야?
ออกงานที่จังหวัดอุบลนะครับ เซ็นทรัลอุบล
사장님이 고민 많은 분들을 좋아하셨어요.
ทุเรียนเต็มอยู่หลากหลาย
뽑아 먹을 것도
ผมก็ไปซื้อมาครับ
뽑아 먹어? 예.
อันนี้รีวิวแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่า
형도 한잔 드릴까요?
ของอร่อยเราก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นกัน
나, 난 고민이란 게 일도 없어.
หมดแล้วครับเพื่อนๆ
아무리 해도 체중 관리가 힘드시다 고 우 울증 때문에 정신과까지 다니신대요.
แซ่บแห้ง
전 정말 소식하거든요. 물만 먹어도 찌는 체질일 뿐인데
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ผมเนี่ยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่กับรีวิวคนจนรอบหน้า ว่าผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวเรื่องอะไร ไว้เจอกันครับ
이거 진짜 공짜죠?
그럼요. 마음껏 드세요.
삼천!